ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ คันนี้นะครับบอยกล้าชนป้ายแดงได้เลยนะครับ สภาพเดียวกับป้ายแดงเลยครับ ความสมบูรณ์ขนาดนี้จะเรียกว่ารถใหม่เลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นราคามือสอง กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ วันนี้เราอยู่กันในหมวด Eco Car อีกแล้วครับ แต่เป็น Eco Car ที่น่าใช้งานมาก เครื่อง 1,000 เทอร์โบครับ ยัดเทอร์โบไปใน Eco Car เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail กันครับสำหรับคันนี้ครับ เป็น Honda City ปี 2021 นะครับ เป็นตัว 1.0 RS นะครับ 1.0 RS Turbo ครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ สีพิเศษตัวล่าสุดตัวนี้นะครับทางนี้เลยครับ add ไลน์ไปครับ add ไลน์ QR Code ไปมาครับ ได้รถคันนี้ไปใช้แน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับ ทักไลน์เข้ามาหาบอยครับ เดี๋ยวบอยจัดการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ไม่ยุ่งยากครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันบ้างครับ ว่าตัว RS เนี่ยให้อะไรมาบ้างครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับ ตัว RS เนี่ยจะให้ไฟหน้าเป็นโคมไฟหน้าแบบ LED นะครับ ในขณะที่ตัวน้องๆเขานะครับ ที่เป็นตัวรองนะ ก็จะได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์ครับ แต่นี่ตัว RS เราได้เป็นไฟหน้า LED ครับ ตัวนี้เป็นเส้น Daytime Running Light นะครับ เป็นเส้น LED ครับ สีขาวครับ กระจังหน้าครับ เป็นโครเมียมครับโทษทีครับ กระจังหน้าเป็นสีดำ black gloss ครับ แล้วก็จะตัดด้วยโลโก้ของ Honda ที่เป็นโครเมียมครับนะ แล้วด้านล่างครับ ด้านล่างของกันชนนะครับ มีลิ้นนะครับ มีลิ้นหน้ามาให้ ตัวนี้วัสดุตัวนี้ยึดติดตัวเดียวกับกันชนเลยนะครับ มีลิ้นมาให้ด้วย มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางกันครับนะครับ ตัวพิเศษตัวสุดท้ายปิดรุ่นได้แม็กนะครับ แม็กเป็นสีดำนะครับ สีดำออกสีเทาเมทัลลิกนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทาเมทัลลิกนะครับ ขนาดแม็กนะครับ ขนาดยางนะครับ ตอนนี้ยางอยู่ปี 2021 ครับ ยางตามตัวรถเลยนะครับ ให้ขนาดยางมาที่ 185 55 R16 ครับ ได้ขอบ 16 ครับ มาด้านข้างครับ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ตัว Eye Water กันศาสตร์ครับ ได้มาทั้งหมด 4 บานแล้วครับ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ และยังมีปุ่ม keyless ครับ ตรงนี้ครับ ได้ปุ่ม keyless มาด้วย เรามาดู body โครงสร้างหลักของตัวรถกันบ้างครับมา นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ คันนี้นะครับบอยกล้าชนป้ายแดงได้เลยนะครับ สภาพเดียวกับป้ายแดงเลยครับ มาดูแผงประตูด้านข้างกันครับมา แผงประตูด้านข้างครับ ดีไซน์นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นหนังเดินได้จะเข็บแดงมาครับพื้นวัสดุตรงนี้จะเป็นพลาสติก ได้ที่วางแก้วมาครับ ได้ลำโพงเสียงแหลมมา tweeter มาตรงนี้ครับแล้วก็ได้ลำโพงตัวหลักของรถมานี่ครับ เพจของตัวรถครับมา Honda Automobile นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับนี่ครับ หมายเลขตัวถังรถยนต์ มาดูประตูหลังครับ ประตูหลังด้านซ้ายมือครับ นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คครับ สวยงามสมบูรณ์มากครับ ได้คันนี้มาเนี่ยเหมือนได้เพชรเม็ดงามมาเลยนะกว่าเราจะได้มาก็สภาพสวยๆอย่างเงี้ยก็ต้องแย่งกันแข่งขันกันมากว่าเราจะได้มาครอบครองนะใครได้ไปเป็นเจ้าของเนี่ยถือว่าสุดคุ้มจริงๆ แผงประตูหลังครับแผงประตูหลัง ตรงที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นเดียวกันครับด้านข้างเป็นหนังแต่นอกนั้นจะเป็นพลาสติกครับได้ลำโพงมาครับ มาดูด้านหลังของตัวรถครับด้วยความที่เป็นแฮชแบ็กครับแฮชแบ็ก5ประตูก็จะได้ตัวก้านปัดน้ำฝนมาครับได้ไฟเบรกเป็น LED ครับ3ดวงครับดวงที่1ดวงที่2และดวงที่3อยู่ตรงนี้ครับ ด้านหลังครับได้กล้องถอยมาครับนี่ กล้องถอย Parking Sensor มีกล้องถอยและยังมี Parking Sensor ครับแล้วก็ได้ดีไซน์ของตัว S ที่เป็นตัวกันชนหลังที่เป็นลาย Kevlar ตรงนี้นะครับและเป็นลายตารางรังผึ้งตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูภายในตัวรถกันบ้างครับช่องเก็บสัมภาระครับ นี่คือช่องเก็บสัมภาระครับก็ถือว่าค่อนข้างจะกว้างอะนะ เบาะตัวนี้พับได้แบ่งเป็น 40-60 ครับเบาะพับได้ 40-60 แล้วก็ ซุ้มยางอะไหล่นี่ครับ ซุ้มยางอะไหล่ เห็นไหมครับ สวยๆเลยดูข้างในเนี่ย สวยๆเครื่องมือครบสวยๆเลยครับน็อตฝาท้ายครับมาเนี่ย น็อตไม่เคยแกะเลยครับ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับน็อตไม่เคยแกะครับรางน้ำครับตะเข็บรางน้ำครับ เห็นไหมครับสวยๆเดิมๆเลยดูอีกฝั่งกันครับ ตะเข็บรางน้ำครับ สวยงามมากคันนี้ถือว่าสวยได้ feel ป้ายแดงเลยครับ มาดูประตูหลังด้านขวามือครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามสมบูรณ์มากครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับครับด้านขวาครับ ดูตะเข็บเม็ดอาร์คครับ นี่ โอ้โครงสร้างรถสวยมาก body รถสวยมากสวยจริงๆคันนี้ แล้วก็แผงประตูครับแผงประตูฝั่งคนขับครับมีตัวปุ่มปรับกระจกครับพับกระจกครับ นะครับกระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับตรงนี้เป็นหนังเช่นกันครับได้ลำโพงมาเช่นกันเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับไปชมกันครับมาครับเรามาชมหน้าห้องเครื่องกัน โอ้ย feel ป้ายแดงอ่ะได้ feel ป้ายแดงเลยจริงๆนะ ดูหัวน็อตก่อนเลยเนี่ย น็อตไม่เคยขยับครับ น็อตแก้มครับ น็อตแก้มตรงนี้ครับดูช้าๆเลยนะ มาถึงคานหน้าครับสวยๆเลยครับนี่ อ่ะดูอีกฝั่งกันเช่นกันครับนี่ตัวแม็กนาร์คคันหน้า ดูแก้มครับ ตัวนี้ครับน็อตตัวไหนครับแก้มน็อตฝากระโปรง น็อตแก้มตัวไหนครับ เห็นไหมครับรถสวยมากสภาพเดียวกับป้ายแดงเลยดูเครื่องยนต์กล้องจับภาพดูเครื่องยนต์ใกล้ๆเลยครับนะ ซูมทุกจุดเลยครับเข้ามาซูมด้านในเลยครับดูเข้าไปในซอกในเลยครับเครื่องยนต์สวยงามมาก เครื่องยนต์เหมือนป้ายแดงเลยนะ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ขนาด 1,000 ซีซีครับได้เป็นตัว VTEC Turbo ครับ ได้เป็น VTEC Turbo นะครับให้แรงม้ามาที่ 122 แรงม้าครับในขณะที่ Honda City เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีให้แรงม้ามาที่ 117 แรงม้านะแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,000 ซีซีแต่มีเทอร์โบนะครับดันแรงม้ามาถึง 122 แรงม้าถือว่าค่อนข้างน่าใช้มากนะขับขี่สนุกมากนะครับจากที่บอยได้ลองสัมผัสลอง test drive ลองขับรุ่นอื่นที่เป็นตัวพันเทอร์โบเหมือนกันนะครับถือว่าใช้ได้เลยแล้วตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายด้วยได้สีพิเศษมาด้วยนะครับใครสนใจคันนี้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ feel ป้ายแดงครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันครับป่ะ เอาละครับเรามาอยู่ในเจ้า Honda City คันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นสตาร์ทเครื่องก่อน ตัวนี้เป็น push start นะครับ เครื่องยนต์นิ่มมากเสียงนิ่มโหแบบแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับมาดูกันเลยครับมาด้านบนครับคอนโซลด้านบนนะครับเป็นพลาสติกครับแล้วก็จะมีเล่น step โดยเป็นตัวสีดำ black gloss เนี่ยตัดนะครับตัดมาถึงตรงช่วงแอร์เลยนะครับตรงนี้เป็นหนังนะแล้วก็มีลิ้นชักใส่ของนะครับ book service ทุกอย่างอยู่ครบครับ นะ หน้าจอวิทยุครับใหญ่มาก ตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อ USB นะครับ บลูทูธโทรศัพท์แอปพลิเคชันนะครับตัวนี้รายละเอียดของแอปพลิเคชันเนี่ยค่อนข้างจะ work นะใช้งานได้ดีนะครับดูกล้องถอยกันครับ นะครับมุมถอย อันนี้มุมจับภาพอันนี้มุมทิ่มล่างนะครับอันนี้มุมตรงยาวนะครับกล้องถอยก็ใช้ได้อยู่บนหน้าจอขนาดใหญ่เลยครับมาดูเรือนไมล์ครับ รถคันนี้ปี 2021 วิ่งไปแค่ 15,694 กิโลนะครับเห็นเลขไมล์ไหมครับ 15,694 กิโลได้ป้ายแดงไปใช้กันเลยทีเดียวหรอคันนี้นะครับนะสำหรับพวงมาลัยครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ได้ Cruise Control มาครับแล้วก็เป็น multifunction นะครับปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ มีก้านพลาสติกสีดำ black gloss นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังหุ้มด้วย หนังเดินด้ายตะเข็บแดงนะครับมาถึงตรงช่วงเกียร์กันบ้างครับได้ช่องที่ใส่ของมาครับตรงนี้นะครับที่วางแก้วนะครับเหนือที่วางแก้วก็จะเป็นตัว power outlet ครับนะ power outlet ได้ USB มา2พอร์ตครับตรงนี้นะ แล้วมาถึงเกียร์ครับวางบนพื้นของพลาสติกตัวสีดำ black gloss ครับ step มีตั้งแต่ตัว S นะครับกล้องจับภาพมาที่หลังพวงมาลัยนิดนึง มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับถ้าใช้ร่วมกับโหมดตัว S เนี่ยจะเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้เลยครับ change เกียร์ลดเกียร์ได้เลยนะครับนะ ก็เกียร์ step ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R นะครับตัว P นะครับยังมี auto run stop นะครับ auto start stop นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม Econ นะครับประหยัดพลังงาน ครับได้ที่วางของมานิดหน่อยตรงช่วงใต้เบรกมือนี่ครับแล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังครับเป็นหนังเดินด้ายตะเข็บแดงมาครับที่ใส่ของนะครับ เบาะครับอยากให้ดูสีเบาะครับมา เบาะนะครับด้านข้างเป็นหนังครับ และตรงกลางเนี่ยเป็นผ้าครับเดินผ้าตรงเนี้ยเป็นสีแดงแบบทองแดงนะเป็นสีแดงแบบทองแดงแล้วก็ลายดูลายตรงนี้เนี่ยดูลายเห็นไหม ลายมีลายให้ด้วยนะครับ ถือว่าสวยครับเป็นลายหกเหลี่ยมถือว่าสวยมากเบาะค่อนข้างจะฟองน้ำโอเคเลย feel ในการนั่งนะครับ ปีกเบาะโอบกระชับดีมากนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยการมองตำแหน่งของการนั่งถือว่าดีมากนะครับรู้สึกว่ามันกระชับนะครับนะ ใครอยากสัมผัสคันนี้มาทดลองขับเข้ามาหาบอยก่อนดีกว่าครับมาดูด้านบนกันบ้างครับเพดานครับ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามาครับนะแล้วก็ไฟสองแผนที่นะครับ สำหรับฝั่งผู้โดยสารเช่นเดียวกันครับได้กระจกสองหน้ามาครับ หลังคาสะอาดมากอยากอวดเกี่ยวกับภายในค่อนข้างจะใหม่มากนะครับภายในใหม่มากรถไม่มีช้ำเลยเนี่ยรอยที่พวงมาลัยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีเนี่ยดูนะเห็นไหมไม่มีรอยส่วนใหญ่จะไปเจอพวกรอยเล็บขูดรอยอะไรนะไม่มีเลยนะรอยนะครับสำหรับตรงแอร์ครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto ครับนี่ครับแสดงผลเป็นดิจิตอลครับนะหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นตัว auto ด้วยถือว่า work ครับใช้ได้เลยเดี๋ยวเราไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับว่าแฮชแบ็กแล้วเวลานั่งหลังมันจะเป็นอย่างไรบ้าง feel การนั่งหลังเป็นอย่างไรสำหรับบอย feel การนั่งหน้าฝั่งคนขับบอยรู้สึกว่าพอนั่งเข้ามาประทับตรงนั่งที่คนขับเนี่ยบอยว่ามันหนึบมั่นใจนะครับน่าจะสนุกกับการขับการใช้นะครับอยากสนุกกับคันนี้ทักเข้ามาหาบอยครับไปเข้าไปด้านหลังนะครับ มาครับเรามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วนะบอยไม่ได้ขยับเบาะขึ้นหน้าไปเลยนะ legroom เหลือกว้างๆเลย legroom เหลือกว้างๆทำมาได้กว้างขนาดนี้เลยเหรอบอยยังคิดว่าเอ้ยก่อนที่เราจะเข้ามารีวิวเนี่ยเรายังไม่ได้ลองมานั่งนะแต่พอเข้ามานั่งแล้วมันกว้างมากถือว่าทำมาได้กว้างมากครับ headroom เหลือๆเลยครับมีช่อง power outlet ครับนี่ power outlet ให้มา2ช่องครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังจะได้ไม่ต้องไปแย่ง power outlet ด้านหน้ากับตรงคนขับนะครับเบาะเห็นได้ชัดเลยว่าดีไซน์มาสำหรับรองรับผู้โดยสาร2ตำแหน่งแต่ถ้านั่งเบียดกัน3คนบอยว่าคนกลางน่าจะ อึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่านั่ง2คนเนี่ยกำลังสวยเลยเพราะว่ามันมีหลุมมีดีไซน์ของเบาะนี่ที่ทำให้ออกมานั่งได้2คนเพราะว่ามันมีที่พักแขนตรงนี้มาแล้วก็ได้ที่วางแก้วด้วยนะครับแต่หมอนรองศีรษะรองรับมาสำหรับผู้โดยสาร3ตำแหน่งครับฉะนั้นใช้งานนั่ง3คนได้แต่ feel บอยว่าดีไซน์ของเขาออกแบบมาเพื่อนั่ง2คนถือว่าสวยครับรถคันขนาดนี้นั่ง4คนกำลังดีครับนะเดี๋ยวเราไปลองทดลองขับ test drive ดูบ้างครับว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไรบ้างไปลองขับไป มาครับเดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้กันสำหรับเจ้า City ขุมพลังเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบที่ยัดเข้ามาในคันนี้ เวลาลองขับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ออกตัวมาใครเคยไป test drive รถป้ายแดงบ้าง test drive feel รถป้ายแดงอ่ะพอออกตัวมาเนี่ย ความรู้สึกของความนุ่มความ เรื่องอะไรอ่ะความใหม่ของเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่ารถมันน่าใช้จริงๆรถใหม่ๆนะสภาพป้ายแดงเลยนะถือว่าน่าใช้ครับลงทางขรุขระอะไรพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีจุดช่องว่างของอะไหล่ที่มันเสื่อมโทรมหรือหลวมเลยนะเดี๋ยวลองเหยียบดูครับ อันนี้อยู่ในซอยนะลองแตะคันเร่งหน่อยสำหรับเครื่องพันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยว เนี่ยกระชากขึ้นเลย มันแน่บอกได้เลยว่าใครหารุ่นนี้ไปใช้หรือว่าใครได้ลองเอาไปควบดูนะมันจริงๆเดี๋ยวเรามาเหยียบตรงหน้าโชว์รูมแล้วกัน อัตราการเร่งถือว่าดีครับทัศนวิสัยในการมองเห็นได้เต็มเลนหน้านะครับ ค่อนข้างจะมั่นใจเพราะนั่งอยู่หลังพวงมาลัยนี้แล้วค่อนข้างจะมั่นใจ feel ดีมากสำหรับการขับขี่เดี๋ยวลองเหยียบดูครับ เนี่ยกระชาก ด้วยความที่เป็นเกียร์ CVT ของเขามันก็ จะกระชากไม่กระชากแรงเหมือนทั่วไปนะแต่ว่ารู้สึกว่าเลยหลังติดเบาะง่ายๆดีกว่านะครับ ถือว่าใช้ได้คันเนี้ย บอยให้สภาพเดียวกับป้ายแดงเลยแล้วกันนะ เพราะรถความสมบูรณ์ขนาดเนี้ยจะเรียกว่ารถใหม่เลยก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เป็นราคามือสองค่อนข้างจะจับต้องได้แล้วก็น่าสนใจมากเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้นะครับเอาคันนี้ไปขี่ไปใช้ไปควบไปซิ่งไปมัน รับรองว่ามันแน่ใครยังไม่เคยทดลองใช้นะทดลองขับนะเข้ามาหาบอยก่อนครับเดี๋ยวพา test ครับเอาแบบมันๆกันเลยดีกว่าไปครับไปฟังเรื่องราคากัน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda City คันนี้ใครอยากได้มือสองสภาพป้ายแดงคันนี้เอาไปเลยคันนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยครับสำหรับคันนี้ครับ HONDA City ปี 2021 ครับเป็นตัว 1.0 RS Turbo นะครับใครหาคันนี้อยู่ทางนี้เลยครับ QR Code Boy add ไลน์ QR Code Boy เข้ามาหาบอยได้เลยครับนะครับ add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวบอยจัดการให้ออกรถได้ทุกเคสแหละสำหรับคันนี้เรื่องราคาค่าตัวของน้องเขานะครับอยู่ที่ 619,000 บาทครับผ่อนเริ่มต้นนะครับผ่อนเริ่มต้น 10,253 บาท 10,253 บาทได้เป็นเจ้าของรถคันนี้รถสวยๆสภาพป้ายแดงคันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับใครอยากได้รีบ add ไลน์หาบอยเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com